มาทำอะไรกันตรงนี้ไม่ทราบ ลงได้ขึ้นไม่ได้ ฝีมือใคร ฝีมือใครชวนน้องลงมา ไป ไปเลย ไปเลย มาจากไหนมาทางไหน กลับไปเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกนี้นี่ ไป มันใช่ทางลงไหม ไป ไปนู่นเลยไป ไป ไปขึ้นบนปุ๊น ตั้งนี้มันขึ้นได้ต้องขึ้นบนปุ๊น ไป ไปแหม จะมาทำไม ไปเลยไอ้อ้วน เนี่ย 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 ไป ไป ไปอีก ไอ้พวกตัวดี ไอ้พวกร้ายๆ ไปอีก ไป ไปเลย เอาน้องไปด้วย ไป ไป ไปอีก ไอ้อ้วนไปอีก ไอ้อ้วนไปอีก มันใช่ทางขึ้นไหม ยังไม่สำนึก ยังไม่สำนึก โอ้โห ครบทีมเลยนะ ไอ้ก้อยเจ๋งหายไปไหนมาฮู้เนอะ ขึ้นแล้วต้องขึ้นบนปุ๊บ นี่แต่ฟังมันสูงอยู่ ขอกินหญ้าก่อนวะ อีท ขอเรียกพลังก่อน ไปเลย ไปแหม ไปแหม มันเป็นปลาลิมก็ได้ฮะ ไป ขึ้นไปตุยน้ำไป ไปเลยเนี่ย นำเปิ้นไปเลยคิงอ่ะ มันเถียง จะไปมา มันปั๊บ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 นะ ไปอีก ไป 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 ตูดก็บานน่ะ ขึ้นก็บ่ได้น่ะ แล้วใครจะเอาสู่เขาขึ้น เออ ไอ้หมู่นี่ เอาน้องมาอิดนะหันก่อ มันบ่สำนึก ทุกวันเลยนะ จะได้ไล่กั๋นนี่นะ ไป บอกว่าไง ไปไง ไป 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 จิ้ว จิ้ว ปอ ปอ ปอ